ลุคในการแต่งหน้าวันนี้เสนอตอน แต่งหน้าไปเลือกตั้ง
ว้ายนั่นใครเนี่ยขายพี่โซเฟียออกมาเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อพี่โซเฟียเองค่ะตอนที่ยังไม่ได้ถอดร่าง เอ้ยตอนถอดร่าง makeup ปัญหาผิวรุ่นใหญ่ก็จะมีหลักๆ ก็คือเรื่องของสภาพผิวนะที่มันแห้งก็ตกร่อง เนื้อของหนังตาก็จะพับลงมาทำให้ชั้นตาเราทายากมาก แล้วก็เรื่องของกระฝ้าที่ต้องมีการปกปิด วันนี้เราจะมาเริ่มที่แต่งตาก่อนนะคะกำลังเป็นกระแสเลยว่าแต่งตาก่อนแล้วก็ทำส่วนอื่นทีหลัง ถ้าจู่ๆเราจิ้มอายแชโดว์ลงไปเลยมันจะไม่ค่อยติดนะคะ เราต้องทา eye primer หรือว่าคอนซีลเลอร์ลงไปก่อน จากนั้นถึงจะลงอายแชโดว์แล้วสีถึงจะติดชัดค่ะ และที่สำคัญก็คือเราจะต้องเกลี่ยเนื้อของ primer หรือว่าคอนซีลเลอร์เนี่ยให้ทั่วๆ แล้วก็ระวังสติกเกอร์ที่เราติดเอาไว้มันจะหลุดด้วยนะคะ รอดและเร็วในชั่วโมงนี้ก็คืออายแชโดว์แบบ stick ค่ะ ยี่ห้อที่ช่างดังๆใช้กันมาก แล้วก็สีสวยเกลี่ยง่าย ตอนนี้ก็ต้องให้เหมยลินดานะคะ โทนสีที่รอดไม่ว่าจะไปงานไหนก็ต้องเป็นโทนน้ำตาลเลยค่ะ หลักๆแล้วใช้ 2 สีก็ไม่ขี้เหร่นะ มีสีอ่อนกับสีเข้ม มันก็สร้างมิติให้ตาเราได้สวยแล้ว สีที่อ่อนกว่าเราก็ลงให้ฟุ้งทั่วเบ้าตาหรือเปลือกตานะคะ แล้วก็ลากหางออกไปยาวๆนิดนึง เราก็ว่าหางตาของเรานั้นมีปีกบินได้เลยนะคะ <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยมันทำให้ดวงตาของเราดูโดดเด่น มีการเพิ่มขนาดเหมือนคนตาโตอะไรอย่างนี้ไงคะ ทุกคนค่อยๆดูแล้วก็สังเกตนะคะ ไม่มีการใส่แอปหรือใส่ฟิลเตอร์อะไรทั้งนั้น เราก็จะมีสีเข้มนะคะ เน้นอยู่บริเวณแนวขนตาเหินไปตามกับสีอ่อนนั้นด้วยค่ะ ลงอายแชโดว์เสร็จแล้วพี่โซก็จะมาลงผิว ปัญหาผิวแห้งเนี่ยต้องลงมอยเจอไรเซอร์ให้ถึงๆนะคะ แล้วก็ต้องมี primer ลงให้มันถึงๆด้วย ลงฉ่ำๆไปเลยค่ะ เพราะจะทำให้เราแต่งหน้าง่ายขึ้น การตกร่องก็จะน้อยลง เห็นไหมมันฉ่ำมาก มันเปียกมาก ต้องพัดให้แห้งนะจ๊ะ ชุ่มชื้นแล้วแต่เรายังมีปัญหารูขุมขนค่ะ ก็มี primer ที่ใช้เบลอรูขุมขนด้วยทาบางๆ ต่อมาอยาก up ผิว bright ทำยังไงก็ใช้ makeup base สีค่ะ พี่โซใช้สีเขียวนะคะ เพราะว่าเป็นคนขาวเหลือง หรือถ้าใครไม่มีจะใช้สีม่วงก็ได้ค่ะ สังเกตดูดีๆนะคะ บริเวณที่ทาผิวมัน up ขึ้นเลย แก้ปัญหาลำดับถัดไปก็เป็นเรื่องของกระฝ้าที่ไม่ใช่ไฝไม่ใช่ขี้แมงวันนะจ๊ะ ใช้ color corrector สีพีชหรือสีส้มนะคะ แต้มลงไปก่อน เกลี่ยๆไม่ใช่เกลี่ยให้กระจายนะคะ เหมือนโปะโปะโปะมันนะคะ แล้วก็ทำให้มันเรียบๆหน่อย แล้วพี่โซก็จะใช้สีเหลืองนะคะ ทับไปเพื่อให้ความส้มเนี่ยมันน้อยลง แล้วมันก็จะเนียนไปกับผิวมากขึ้น รองพื้นวันนี้จะใช้แบบ HD นะคะ ให้มันดูแบบว่ามีน้ำมีนวลมีเงาสะท้อนสะท้อนอะไรอย่างนี้บ้าง ปาดสีไปกับผิวนะคะ มันสว่างกับผิวนิดนึง โอเคเลย อยากได้หน้า bright ไงล่ะ แต่เราจะไม่เทานะคะ เพราะมีเราไม่มีเทาค่ะ อย่าใช้รองพื้นที่ขาวเกินไปหรือผิด undertone ผิวนะคะ ไม่งั้นตอนที่เราเดินเข้าคูหาทุกคนจะเห็นเราติดเทาเลยค่ะ ทีนี้มาถึงคิวของคอนซีลเลอร์แล้วค่ะ แต้มตรงจุดที่มีรอยด่างดำแล้วก็ tap เบาๆนะคะ ถ้า tap แบบหนักเกินไปหรือลากเกินไป มันจะเหมือนเราลากเอาคอนซีลเลอร์ออกมาจากบริเวณที่เราจะปกปิดนะคะ ฉะนั้นต้องเบาๆมือนะคะ การใช้คอนซีลเลอร์บริเวณร่องแก้มหรือร่องตาร่องอะไรที่มันตกร่องเนี่ยก็จะช่วยให้ลดความตกร่องได้ คือมันหลอกตาค่ะ มันไม่ได้เติมเนื้อเรานะคะ แต่มันจะเป็นการหลอกตาด้วยแสงและเงาทำให้ทุกอย่างดูตื้นขึ้นดูแบบ เอ๊ะ ฉันไม่ได้มีแบบรอยห้อยรอยย้อยอะไรเลย จุดต่อไปเรามาแก้ที่ปากกันค่ะ ปากคล้ำปากดำปากน้อย ก็ต้องแก้ด้วยคอนซีลเลอร์ค่ะ เพื่อที่จะเบลอขอบปาก เพื่อไม่ให้รู้ว่าพื้นที่ปากเรามันไปขนาดไหน แต่เราจะยังไม่ทาปากนะคะ จะเก็บไว้หลังๆเลย ปัญหาต่อมาหน้ามันบานค่ะ เราก็ต้องปรับโครงหน้ากันหน่อยด้วย shading หรือว่าการ contour หน้านะคะ เห็นไหมเห็นไหมหน้ามันดูแบบมีทรงขึ้นมาเลยทีเดียว วันนี้พี่โซใช้แบบ stick นะคะ เมื่อเราขีดไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการเกลี่ยๆให้มันกระจายตัวฟุ้งๆนะคะ อย่าปล่อยให้มันเป็นแท่งละตรงจมูกนะคะ จะเห็นว่าจะมีการคาดเห็นไหมมันจะทำให้แบบตรงจมูกอะมันดูกลมๆ ไปต่อที่คิ้วนะคะ ใช้สีฝุ่นอ่อนๆทาลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ดินสอนะคะวาดให้เป็นเส้นตั้งๆขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นก็ตบแป้งฝุ่นค่ะเซ็ตตัวเลยจากนั้นก็ปัดแก้มค่ะ ปัดเบาๆก่อนนะคะแล้วค่อยไล่ให้มันเข้มขึ้น อันนี้พี่โซปากแห้งค่ะเริ่มทาลิปบาล์มแต่มันมีสีค่ะออกเรื่อยๆก็เลยทาไปที่จะงอยปากนะคะจะงอยจมูกนะคะแล้วก็ใต้ริมฝีปากด้วยให้มันระเรื่อระเรื่อแล้วตบด้วยการทาสีส้มสีที่ชอบ อยากเดินเข้าไปในคูหาและให้คนเห็นความมุ่งมั่นของเรานะคะกรีดอายไลเนอร์เพิ่มเลยค่ะยังไม่พอนะคะใส่ไฮไลท์ให้หน้าพุ่งนะคะตรงกลางหน้าผากจมูกโหนกแก้มแล้วก็ที่คางเช็คความเรียบร้อยแล้วฉีดสเปรย์ล็อกเมคอัพเลยค่ะให้กกตรู้ไปว่าฉันไม่ได้มาเล่นๆนะฉันตั้งใจมาเลือกตั้งบัตรฉันเป็นบัตรดีไม่ใช่บัตรเสียแน่นอนฉันซ้อมกากบาทมาแล้วด้วย8 กุมภาพันธ์ฉันจะไปเลือกตั้งบัตรเขียวกากบาทสสเขตคนที่รักบัตรชมพูกากบาทพรรคที่ชอบบัตรเหลืองกากบาทลงมติเห็นชอบแก้รัฐธรรมนูญ